สวัสดีค่ะผู้ชม วันนี้เจ๊ฝน เจ 4 ภาคเนาะ มาแกงอะไร นี่แหละค่ะ แกงแคบ้านๆ นะคะ นี่นะคะ แกงแคบ้านนะคะผู้ชม เนี่ย แกงใส่เห็ดนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ผักนะคะ เดี๋ยวมันจะสุกแล้วค่อยใส่ผักเนาะ นะคะ มีผักนี้เนาะ ผักหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ สมุนไพรนะคะผู้ชม เนี่ย ผักสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราใกล้สุกแล้วค่อยเอาใส่เนาะ นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้วค่อยเอาใส่ค่ะ นี่นะคะ ชม นี่เนาะ ผู้ชมได้เห็นเนาะ เราแกงสมุนไพร นี่นะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบ เจี๊ยบเขียว เขียวนะคะ นี่ค่ะ ใส่หมดเลย ค่อนข้างจะแก่แล้ว เดี๋ยวให้ดูกินน้ำมันก็แล้วกัน ดูกินเม็ดมันก็แล้วกัน แก่นิดหนึ่ง แกงให้หมดจ้า มีอะไรก็ใส่ไปเด้อ แกงแคนะคะ แกงแคเห็ดค่ะ แกงแคเห็ดเจค่ะ แกงทางเหนือนะคะ แกงแบบแกงใสๆ แกงใส่พริกสด แกงใส่พริกสดนะคะ แกงใส่พริกสดเนาะ นี่เนาะ เราชิมดูก่อน อร่อย สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักนะคะผู้ชม นี่ค่ะ ใส่ผักสมุนไพรนะคะ ผักหลายอย่างค่ะ นี่นะคะ ใส่ผักสมุนไพรเนาะ แกงสมุนไพร แกงบวบ แกงแคบวบ ใส่เห็ดนะคะผู้ชม นี่นะคะผู้ชมค่ะ แกงน่ากินมากค่ะ แกงบ้านเราเนาะ แกงบ้านๆ เนาะ แกงเหนือเจ้า แกงแคบวบอ่อน แกงแคบวบอ่อนใส่อันเห็ดเจ้า แกงแคบวบอ่อนใส่เห็ดเนาะ เจ๊ฝน เจ 4 ภาคนะเจ้า วันนี้เฮาทำแกงแคนะเจ้า แกงแคเหนือ แกงแคเหนือลำพูน เนี่ยค่ะเจ้า บ่ออกกะเทยเน่อ อันนี้นะ บ่ออกเป๋นแก๋งกะเทยนะ ทุกครั้งเฮาแก๋งมันจะออกกะเทยเนาะ อันนี้จะบ่ออกเน่อ บ่ออกนะเจ้า อันนี้แก๋งแบบ แก๋งบ้าน แก๋งเพื่อสุขภาพของเฮาเลยเนาะ เนี่ยเจ้า อันในคลิปนี้ก็ผ่านหมอกเอี้ยเนาะ ปิดแล้วเนาะ ปิดละ ปิดละ มันหวานนะเน่อ มาแบบเห็ดโรยนี่ไปแหมกำนึ่ง โรยลูกโดดไปแหมหน่อยนึ่งเน่อ กิ๋นบ่ดู กิ๋นบ่ดู ได้กิ๋นใส่พริกนะกา กิ๋นบ่ดูต้องได้กิ๋นได้ใส่พริกนะเจ้า นี่นะเจ้า แก๋งใส่เห็ดเนาะ แก๋งแคใส่บวบอ่อนเจ้า แต่ว่าลูกๆ ไปลำพูนเนาะ ไปบ้านทา ไปสวนนะเจ้า แล้วก็แม่เปิ้นกับป้อเปิ้นซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากแม่ฝน อยู่ลำพูน คอยขายของเนาะ บ่ได้ไปกับละอ่อนเนาะ บ่ได้ไปกับลูกๆ เนาะ ก็ป้อกับแม่เปิ้นก็ฝากบวบมาหื้อว่ะ เจ้าก็เลยเอาแก๋งแคเนาะ เอาแก๋งแค แคบวบ แก๋งใส่เห็ดเนาะ เออ อันนี้ก็แก๋งเหนือแต๊ๆ นะเจ้า บ่ออกกะเทยนะเจ้า เนาะ เจ้าไปอยู่ตางใต้มันเมินแล้วเนาะ แก๋งไม่แก๋งหยังมันออกกะเทยไปตางไทย ไทยหน่อยเนาะ ออกไปตางไทยนะ บ่ใจ้ออกไปตางใต้นะ ออกไปตางไทยนะ เกิ่งไทยนะเจ้า อันนี้นี่เหนือแต๊ๆ เนาะ แก๋งนี่นะ แก๋งแคเนาะ แคบวบบ้านเฮาเนาะ แก๋งแคบวบบ้านเฮาเนาะเจ้า ก็เนี่ยเนาะ เฮาก็อู้ไปเรื่อยๆ หื้อมันเถิง 7-8 นาทีนะเจ้า ก็แก๋งนี่ก็แก๋งลำพูนนะเจ้า แก๋งลำพูน แก๋งบ้านเฮา แก๋งลำพูน ต๋อนนี้เจ้าอยู่อันลำพูนนะเจ้า อยู่กับลูกเนาะ อันนี้แก๋งป่า ป่าเลยแหละ แก๋งธรรมชาติเนาะ แก๋งเพื่อสุขภาพเนาะ เป๋นผักธรรมชาติทั้งนั้นเลย บ่มีผักตี้อัน บ่มียา บ่มีหยังเนาะ แก๋งธรรมชาตินะผู้ชม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเจ้า ก็ติดต๋ามเนาะ เจ๊ฝน เจ 4 ภาค ในเมื่อเฮามาอยู่เมืองเหนือ เฮาก็ต้องทำแก๋งเหนือหื้อมันเป๋นเหนือ 100% นะเจ้า ก็ขอบพระคุณทุกๆ คลิป ทุกๆ คนตี้เข้ามาดูนะเจ้า เจ้า ก็คลิปนี้ก็เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ผู้ติดต๋ามตวยนะเจ้า เจ้า